น
ฟางมันคอตลอดเวลา
ครูปุ้ม ครูปุ้ม และครูก๊อง
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโซ่
ว่าไงโซ่
แหม
เป็นไง
อ่า
อ๋อโซ่มานี่ลูกมานี่
ต้องมานี่เหรอ
อ่ะ แบ่งท่อนเนื้อเพลงเพลงธีมนะลูก
ครับ
เดี๋ยวอัด เดี๋ยว แป๊บนึงนี่เดี๋ยวหนูร้องท่อนนี้นะลูกนะ หนูร้องท่อนนี้นะ โอเคนะหนูร้องท่อนนี้นะลูกนะโอเค
ครับ
ดูสิ เฮ้ย in your head
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน อะไรนะจะทำอะไรนะแอน
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวแคทจะร้องซอมบี้ไงเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวแอนจะอัดให้แคทดู
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอัดให้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะโซ่อัดไปให้น้องด้วยลูกน้อง
ยืนยืนยืนตรงนี้ค่ะ
ได้ครับ
ไม่สบายนะโอเค
ยืนตรงนี้ค่ะ
เพิ่งเห็นหน้าตัวเอง
In your head, in your head, zombie, what's in your head, head, head.
ฮะเราไปไหนกันอ่ะ
เหรอห้องกล้วยมีไหม
อ่า เราไปไป เราไปก่อนนะ
เจ๊ไปไหน
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหาหลอห้องกล้วยกินก่อน
อ่า
ก้องแกแกกางเกงแกไม่ไหวนะ
<laughs> ฉันมีรสนิยมฟินฟิน
จัดการด้วยเลอเลอเลอจัดการด้วยข้างล่างนะ
อันนี้ลูกไป
รอ อ้าวน็อตน็อตมา อ้าวน็อต
ฉันมา
ทำไมแกมาสภาพโล้นขนาดเนี้ย
สภาพโล นางไปถ่ายละครมา
ไปทำไปทำอะไรมา
ไปถ่ายรายการมา
เห็นไหม
เสร็จหกโมงเช้า จะตายแล้วเนี่ย
โอ้จะตายแล้ว
เนี่ย ข้างนอกเขาบอกให้เขียนคิ้วมาอย่างเดียว
<laughs> นางมานางปกตินางมาเต็ม <laughs> วันนี้นางมาเป็น
จัดการกับ
นางมาเป็นศพเลยวันนี้
จัดการกับใบหน้าด้วยนะ
เพราะเธอเพราะเธอสวยมากเพราะเธอสวยมาก
จัดการกับใบหน้าด้วยนะน็อตนะเออเอาพาแม่กันไปดิ
ไลท์
ดูแลแม่กันด้วย
เพราะเธอสวยและรวยมาก
มา เดี๋ยวไปนะ